จะทำอะไรเด็ดขาดนะพวกเราฟังให้เข้าใจพอ ฟังธรรมะพระอาจารย์ตั้งสัจจะให้เด็ดสัจจะเป็นตัวสำคัญมากเพราะมันเป็นตัวจิตนั่นแหละ เมื่อตัวจิต มันตั้ง ว่าจะไม่เกิดตั้งว่าจะไม่ยึด ตัวมันจะปล่อย ตัวมันจะดิ้นรนเพื่อจะปล่อย เข้าใจไหม เมื่อจิตตั้งว่าจะไม่เกิดหมายความว่าตั้งว่าจะไม่ยึดนั่นเองมันจะไม่ยึดความคิดนึกอารมณ์จะไม่ยึดอาการรู้ด้วย มันจะเห็นให้ได้ว่าไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่าง เมื่อตั้งเรียบร้อยด้วยหัวใจ ว่ามันจะไม่โง่ไหลไปกับอาการใดๆนี่แหละเรียกว่าการไม่เกิด เมื่อมันตั้งบริบูรณ์แล้วด้วยความเข้าใจนะทีนี้จิตมันจะดิ้นรน ด้วยตัวของมัน มันจะไม่เกาะความคิดไม่เกาะมโนภาพไม่เกาะอารมณ์ไม่เกาะอาการรู้ด้วย มันจะเห็นสิ่งเหล่านี้ทิ้งเลยมันจะรู้เข้าใจแล้วก็ทิ้งรู้เข้าใจทิ้งรู้เข้าใจทิ้งมันจะเป็นเองด้วยตัวของมันมันจะบรรลุเองด้วยตัวของมันใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวัน เดือนหนึ่งเต็มที่ พวกเราบรรลุธรรมได้ทุกคนล้านเปอร์เซ็นต์